เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยอ่า อ่า โย่วันนี้ก็อยู่กับช่องเติ้ลกามี่ซีเฮดนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับ map Blaze Ball เหมือนเดิมเนาะ วันนี้ผมก็ได้แล้วนะครับผม ดาบ Holy Sword นะครับผม ได้จากการเออ เฮ้ย กดไม่ติดแล้ว แปลว่ามันหมดเขตแล้วนะทุกคน คือถ้าเรา login ได้ฮะ login แล้วรับนะครับห้าวัน รับ quest คือห้าวันนะครับผม เราก็จะได้ดาบ Holy Sword มาฟรีๆเลยนะ แค่มา login ห้าวันเอง เออ วันนี้ผมก็จะมาแว้นในโหมดฮาใน map เอ้ย ไม่ใช่ map ดิ ในวันฮาโลวีนครับผม เป็นเด็กแว้นหนึ่งวันนะครับผม อืม เป็นเด็กแว้นแรปเปอร์หนึ่งวันนะครับผมว่า ใครจะหยุดผมได้นะ ในเมื่อที่ผมจะเป็นเด็กแว้นนะ เออ ไม่มีใครหยุดผมได้หรอก ผมจะตีลังกาด้วยครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โดยการกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เออ ถ้าคนกด ถ้าผมถึงหน่วย sub นะครับผม ผมก็จะจะยังไงอะเออ อืม ไม่รู้สิ ไม่รู้จะทำไงอะแจกของแล้วกันเนาะ เออ แจกของ แจกของเล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆ เฮ้ย ผมลืม ลืมกดปิด เอ เอฟ เค แฮ่ มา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  เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เล่นทีมครับผม แหม มาดิ จะได้ทำ quest ภายในตัวด้วย น่าจะมีมั้ง quest เนี้ย แล้ววันนี้ผมก็ติดเรียนอยู่ด้วยนะครับผม อืม ติดเรียนเนาะ อาจจะไม่ได้ลงคลิปเยอะหน่อยนะ เออ อาจจะลงคลิปแบบค้างคาบ้างนะ เรียบร้อยครับผม เอ๊ะเล่นเชิญตั้งนานต้อง เฮ้ยลูกบอลมา เขาจ้องจะเล่นผมคนเดียวไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ เรียบร้อย อันนี้โหมดทั่วไปนะ ทำไมเขาจ้องจะเล่นผมแล้วอ่ะ เฮ้ย ฮัลโหล นี่ห้องทั่วไปนะ อุ้ย แรปเปอร์สองว่ะ แรปเปอร์ฝั่งผมสองนะ แล้วผมก็คืออัพเต็มแล้วไง เด็กแว้นไง เด็กแว้นจำตัว ผมคือเด็กแว้น ผมคือเด็กแว้น อืม อืมยังยัง ยัง อืม อืม อ้าว อืม อืม เอา quest เด้งเลย อืม อ่า เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อืม อืม ต้อง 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 ต้องนี้ อืม อื มามามา เกมที่สองครับผม เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> จนกว่าจะชนะตาหนึ่งอ่ะเออ เล่นในโหมดทั่วไปก็อาจจะง่ายหน่อยวันนี้จะไม่ใช่วิญญาณนักแว้นนะครับผม เพราะผมยังไม่ได้ฆ่าใครเนาะ อุ้ยเกือบแล้ว หลัง เรียบร้อยโอ้โหแรปเจอร์แล้วผม แรปโยเลยเมื่อกี้ มีอาการแหลกนิดหน่อยนะครับผม เอาวัดเหรอหนึ่ง เฮ้ยกำลังจะนับเลย อ่าหนึ่ง อ่ะสองเฮ้ย เฮ้ยไม่นะอ๋อยังยังยัง เฮ้ยเฮ้ยเล่นทีเผลอ โอ้โหโดนได้ นี่ มาเลย เปิดเปิดมาก็แข่งแล้วครับผม อืม ใครจะได้ลูกนี้ไป โชเทพโชเทพนี่ไงตีมา เรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งครับผมนี่กูยังไม่แว้นเลยอ่ะอยากแว้นอ่ะ แบบเจอคือแบบสำหรับมือใหม่คือรับยากมากเลยครับผมแบบเจอสำหรับมือใหม่เนาะ อืม มานี่เลยเอ้ยไม่ส่งให้เว้ย ดึงประชิดเลย อีอ่ะแหลกๆอยู่ด้วยนะนิดนึง นิดนึง คนกำลังเล่นไปชิดกัน นี่ไงแต่เขาไม่เล็งผมไงเขาอยากเล่นกับผม มา มาดิ สองละ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ลุกมาสาม สี่ เฮ้ยเฮ้ยรีเฟกกูไว้อ่าเด็กแว้นมาแล้วเจออืม อืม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  อืมอืมลูกแดงมาลูกแดงมาอืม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  เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เออ โอ้ยยังไม่ได้ไปชิดใครเลยอ่ะเออแบบ อุตส่าห์ซิ่งมาแล้วอ่ะ คือแบบกะไปชิดแล้วอ่ะเมื่อกี้คือแบบกะ กะเอาแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังทำใจยังไม่ได้ไงเห็นใครเห็นเขาวิ่งอยู่เขาไม่อยู่เขายังไม่อยู่กับที่อ่ะเออ อ้าว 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 อ่าเรียบร้อย ผมได้ซิ่งแล้วครับผมซิ่งได้ซิ่งต้นเกมอย่างนี้ก็หวานหมูดิ อืมได้ซิ่งต้นเกมก็หวานหมูดิน้อง อืม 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 กูซิ่งมอเตอร์ไซค์เลยตอนเนี้ย อืมมาดิ อุ้ยแรปเตอร์แรปเปอร์เขาจะเล่นกันไอ้น้อง มาดิไอ้น้อง อุ้ยแรปเปอร์เขาจะเล่นกันไอ้น้องอย่ามาขวาง อุ้ยบอลมันมีคำว่าแหลกอยู่นะครับผม เฮ้ยกูจะเล่นกับคนนั้นเฮ้ยถอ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 ย อะไรมึงเนี่ย เออโอ้เควสเด้งเลย อู้อู้โอ้ยเฮ้ย เอ้ย กูตีบอลสามรอบเอ้ยตีบอลสองรอบพี่ฮะเออ เฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนเออ เออ บอลแรก ไม่มีปัญหาเรียบร้อยเหลือตัวเดียวอืมอืมกูคุมไม่อยู่แล้วมันแว้นเกินมันยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไป พนม เรียบร้อยงั้นงั้นงั้น นี่ไงอย่าอย่าอย่าอาโดลูมี เอ้ยกดกดอะไรวะ กดอืมลืมละโอ้กดชิปกดชิปกดชิปมามามา ไม่รู้ว่าผมจะรอดแล้วเปล่าครับผมผมอยากวัดเขาบ้างเลยเว้ย เอ้า เบคอนกูแตกเหรอ เบคอนน่าจะยังไม่แตกมั้ง น่าจะดูผิดเองแหละ กูเป็นหนึ่งทีครับผมแล้วก็ไม่เล่นกันเองแม่ แม่รู้ใครครับผมอืม อาโดลูอ่าเฮ้ยเฮ้ยใครอยู่จ้ะเฮ้ยกำลังจะดูไลฟ์สดเลย ของใครครับรับผิดชอบด้วย อ้าว ไม่แล้วใครจะไปเล่นกับเรา คนนั้นก็ได้เปล่า เฮ้ยตากูแล้วตากูแล้วตากูแล้วตากูตากูไอ้น้อง <laughs> เฮ้ยมึงสวยใครเนี่ยอ้าว เฮ้ยมันไม่เล่นน่ะไอ้เหี้ย อืมส่งให้คืนอ้าวโดนหัวโดนหัวหมาที่ไหนก็ไม่รู้เด้อ มาดิ มึงก็มาดิ มาดิกลับมาเลยเออ ไม่เป็นไรเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง กลับมาดิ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 มาดิมาดิ วู้ฮู้ ยังไงบ้างครับสำหรับคลิป เด็กแว้นแล้วก็เด็ก คลิปเด็กแว้นในฮาโลวีนแล้วก็ ต่อสู้ในระยะประชิดที่ผมเป็นจุดอ่อนก็จะพัฒนามากกว่านี้นะครับผมจากคลิปนี้ขอจบได้เพียงเท่านี้นะครับผมอืมสวัสดีไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้า Good luck.